สวัสดีครับเพจ MG Elegant วันนี้เรามานำเสนอในเรื่องของการปรับท่วงท่าเบาะนะครับ วันนี้กับอาจารย์เอสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอในส่วนของการปรับเบาะนะครับ เพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับ
ครับผม
ก็รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น HS ตัวท็อปเป็นรุ่น X นะครับ ซึ่งสามารถปรับเบาะได้6ทิศทางด้วยกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ในการปรับเบาะก็คือสามารถปรับเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ขึ้นนะครับ ลงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นการปรับพนักพิงนะครับ เอนหน้า เอนหลัง เอนหน้านะครับ ตรงนี้สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของผู้ขับขี่แต่ละท่านนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เราสามารถปรับ ได้4ทิศทางด้วยกันนะครับ ด้วยการ ดึงสลักนะครับลง พวงมาลัยนะครับลงมานะครับ แล้วก็ขยับขึ้นลงให้ตรงกับสรีระหรือความต้องการของลูกค้า แล้วก็สามารถดึงเข้าดึงออกแล้วก็ เข้าตามระยะที่ลูกค้าต้องการนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่สามารถ ใช้งานได้จริงนะครับ วันนี้
MG
MG Elegant
Elegant ของเรานี่อยู่ตรงไหนครับอาจารย์เอส
MG Elegant ของเราถ้า เข้ามาในส่วนของถนนกรุงเทพปทุมนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบิ๊กซีปทุมนะครับ มาง่ายนะครับ
โอเคขอบคุณครับสำหรับแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวเราไปนำเสนอในรายละเอียดของรุ่นอื่นต่อๆไปขอบคุณครับ